Hello students, welcome to English class. สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นป .สี่ ทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูอ้นอีกเช่นเคยกับวิชาภาษาอังกฤษ ป .สี่ ค่ะ วันนี้เราจะยังอยู่ใน Unit สาม นะคะ หรือว่าบทที่ สาม เรื่อง Animals in Australia สัตว์ที่อยู่ในประเทศออสเตรเลียค่ะ ก่อนหน้านี้เนี่ยเราได้เรียนในเรื่องของคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับสัตว์ในประเทศออสเตรเลียนะคะ แล้วก็เป็นบทสนทนาเป็น dialogue ที่ทำให้นักเรียนเนี่ยได้ทราบถึงรูปประโยคการสนทนาต่างๆ และวันนี้นะคะ เราก็จะมาดูว่าประโยคที่สำคัญที่ครูอ้นจะนำมาฝากในวันนี้เนี่ยมีอะไรบ้าง และมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร ถ้านักเรียนสังเกตจากในหนังสือของนักเรียนนะคะ นักเรียนอย่าลืมเปิดหนังสือตามไปด้วยนะ ถ้านักเรียนสังเกตจากในหนังสือของตนเอง หน้านี้นะคะ ก็จะปรากฏเหมือนของคุณครูอ้นเลย ด้านทางขวามือข้อที่หนึ่ง สอง สาม สี่ จะเป็นคำศัพท์ที่เกี่ยวกับอุปกรณ์เครื่องเครื่องเขียนของนักเรียนนะคะ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยอาจจะรู้เป็นบางคำอย่างเช่น pencil pen นักเรียนก็พอจะทราบว่าในภาษาอังกฤษออกเสียงอย่างไร ในวันนี้คุณครูอ้นก็จะนำประโยคนะคะที่เกี่ยวข้องกับการขอยืมนะคะ ขอยืมขอใช้สิ่งของของผู้อื่น ว่าในภาษาอังกฤษเนี่ยจะพูดได้อย่างไรบ้าง นักเรียนสังเกตเด็กผู้ชายและเด็กผู้หญิงนะคะ เด็กผู้ชายสนทนาในกรอบคำพูด มีเครื่องหมาย question mark นั่นคือประโยคแรก และมีประโยคที่สองที่เขียนต่อกันนะคะ ประโยคแรกบอกว่า Can I use your camera? ประโยคนี้ถามว่า ผมหรือฉัน ยืมกล้องของคุณหน่อยได้ไหม เป็นประโยคคำถามตามมารยาทนะคะ ว่าฉันขอยืมหน่อยได้ไหม และประโยคที่สองบอกว่า I forgot mine. I forgot mine. I แปลว่าฉัน forgot F O R G O T forgot แปลว่าลืม mine M I N E คำว่า mine แปลว่าของฉัน ฉันเนี่ยลืมนำกล้องของฉันมา อันนี้ประโยคที่แปลแล้วนะคะ เด็กผู้หญิงที่นั่งอยู่ก็เลยตอบว่า sure, go ahead. คำว่า sure เหมือนที่นักเรียนเคยพูดในภาษาไทยค่ะว่า sure อ่าในภาษาอังกฤษก็ออกเสียงว่า sure Sure แปลว่า แน่นอน ได้สิ go ahead เป็นการยื่นแล้วก็อาจจะพูดเหมือนภาษาปากที่เราคุยกันว่า ได้สิ แล้วก็ยื่นให้นะคะ เอาไปเลย อะไรแบบนี้นะ และเมื่อเขาให้ยืมด้วยมารยาทแล้ว เราก็จะต้องกล่าวขอบคุณใช่ไหมคะ อาจจะไม่ต้องแบบว่าขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับก็ได้ ถ้าในกรณีที่คุยกับเพื่อนเนาะ เราอาจจะพูดคำว่า thanks ปกตินักเรียนจะ thank you ใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราใช้กับเพื่อนรุ่นเดียวกันหรือว่าเป็นเป็นรุ่นน้องที่อายุน้อยกว่า นักเรียนสามารถใช้คำว่า thanks และออกเสียง s ตอนท้ายนะคะ งงไหมคะ ประโยคง่ายนิดเดียวเอง เดี๋ยวลองออกเสียงตามคลิปวิดีโอดูนะคะ
Page twenty. Say it. Listen and repeat.
Can I use your camera? I forgot mine.
Sure, go ahead.
Thanks.
เป็นอย่างไรบ้างคะ นักเรียนได้ออกเสียงตามที่เขาออกเสียงหรือเปล่า ถ้านักเรียนออกเสียงตามเนี่ย นักเรียนก็จะได้เรียนรู้สำเนียงนะคะ ทีนี้นักเรียนมาดูทางขวามือบ้าง ข้อที่หนึ่ง สอง สาม สี่ คำศัพท์ที่ครูอ้นจะนำมาฝากในวันนี้นะคะ จะมีอยู่สี่คำเท่านี้เองง่ายๆเลย คำที่หนึ่งหรือภาพที่หนึ่งนะคะ ก็คือไม้บรรทัดนั่นเอง ไม้บรรทัดในภาษาอังกฤษออกเสียงว่า ruler ruler แปลว่าไม้บรรทัด R U L E R ruler ไม้บรรทัด ภาพที่สองนะคะ สิ่งนี้เรียกว่า ถ้าภาษาไทยเราจะเรียกว่า แม็ก ใช่ไหมคะ ทีนี้ในภาษาอังกฤษออกเสียงว่า stapler stapler S T A P L E R stapler แปลว่าเครื่องหนีบกระดาษนะคะ หรือว่าในภาษาบ้านเราก็จะเรียกว่าแม็กนั่นเองที่หนีบกระดาษเนาะ ต่อมาข้อที่สามนะคะ ภาพที่สาม eraser eraser แปลว่ายางลบ E R A S E R eraser แปลว่ายางลบค่ะ และภาพสุดท้ายนะคะ ดินสอของเรานี่เอง Pencil pencil ไม่ใช่ pencil นะคะ pencil กระดกลิ้นขึ้นมาตอนท้าย P E N C I L pencil แปลว่า ดินสอค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะคะ ทีนี้คุณครูอ้นอยากให้นักเรียนออกเสียงตามคุณครูอ้นอีกครั้งนะ ข้อที่หนึ่ง ruler ruler ภาพที่สอง stapler stapler ภาพที่สาม eraser eraser และภาพที่สี่ pencil pencil ต่อมาเรามาดูรูปประโยคการขอใช้สิ่งของจากผู้อื่นกันนะคะ คุณครูอ้นเนี่ยได้ยกมาจากบทสนทนาเมื่อสักครู่เลยนะคะ ที่เด็กผู้ชายเนี่ยสนทนากับเด็กผู้หญิง ซึ่งประโยคที่ครูอ้นนำมาฝากจะเป็นประโยคคำถามที่เป็นการขอร้องขอใช้สิ่งของของผู้อื่นค่ะ ตัวแรกนะคะอ่ะคำแรก C A N ออกเสียงว่า can can ตัวอ่ะคำที่สองตัว I ออกเสียงว่า I I แปลว่า ฉัน คำว่า can เมื่อสักครู่นะคะ แปลว่าสามารถ I ฉันสามารถ อ่า เราเริ่มแปลได้แล้วนะคะ คำที่สาม U S E ออกเสียงว่า use use แปลว่าใช้ คำที่สี่ Y O U R ออกเสียงว่า your your แปลว่า ของคุณ นักเรียนแปลได้แล้วใช่ไหมคะ ประโยคคำถามนี้ออกเสียงว่า Can I use your จุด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 ตรงนี้ให้นักเรียนเติมสิ่งของที่นักเรียนต้องการยืมจากผู้อื่นได้เลยนะคะ เช่น stapler stapler Can I use your stapler? หรือ Can I use your eraser? Can I use your ruler? Can I use your pencil? เราลองมาดูทีละตัวนะคะ Can I use your What is this? Can I use your stapler? เยี่ยมมากค่ะ ประโยคนี้ถามว่า ฉันหรือผมก็ได้ แล้วแต่บริบทว่าเราเนี่ยเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ประโยคนี้แปลว่า ฉันขอยืม stapler ก็คือ แม็ก นะคะ ได้ไหม ถ้าได้เราก็ตอบว่า sure หรือนักเรียนจะตอบคำว่า sure คำเดียวก็ได้ แต่ถ้าเป็นประโยคเต็ม sure go ahead อ่ะ ได้สิ อ่ะ เป็นการยื่นให้ด้วยนะคะ ต่อมาเรามาดูประโยคตัวอย่างที่สอง Can I use your What is this? นักเรียนจำได้ไหมคะว่าคำนี้ออกเสียงว่าอะไรเอ่ย เก่งมากค่ะ Eraser Eraser Can I use your eraser? ขึ้นประโยคเสียงสูง ถ้าตอบว่าได้เราก็ตอบว่า sure go ahead ได้สิ ตัวอย่างที่สาม Can I use your What is this? Ruler. Can I use your ruler? ฉันสามารถยืมไม้บรรทัดเธอได้ไหม หรือถ้าจะแปลง่ายๆก็คือ ฉันยืมไม้บรรทัดเธอได้ไหม Sure go ahead. Can I use your คุณครูอ้นว่านักเรียนตอบถูกแน่นอนเลยคำนี้ ถูกต้องแล้วล่ะค่ะ นั่นคือ pencil. Can I use your pencil? ฉันสามารถยืมดินสอเธอได้ไหม Sure go ahead. เป็นอย่างไรบ้างคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะคะ ตรงนี้เป็นประโยคที่ครูอ้นเนี่ยได้นำมาฝากนักเรียน เพราะว่ามันเป็นประโยคที่นักเรียนเนี่ยสามารถใช้ได้ในชีวิตประจำวันเลย เพราะว่านักเรียนเนี่ยมาโรงเรียนทุกวัน และบางครั้งเราเนี่ยก็อาจจะหลงลืมหยิบดินสอหยิบปากกาหรือว่าหยิบอุปกรณ์การเรียนของเราเนี่ยมา ซึ่งเราก็ต้องยืมเพื่อนอยู่แล้วถูกไหมคะ หรือเราอาจจะยืมคุณครูก็ได้ นักเรียนสามารถใช้ประโยคนี้ได้เลยนะคะ Can I use your ตามด้วยสิ่งของที่นักเรียนต้องการจะยืมได้เลยค่ะ ช่วง We can do it ช่วง We can do it วันนี้นะคะ ก็เช่นเคยเราจะทำใน student book นะคะ ก็คือเป็น activity book นั่นเอง หนังสือแบบฝึกหัดค่ะ ตรงนี้ง่ายมากเลยนะคะ เขาบอกว่า listen ฟัง circle วงกลม และ draw a line ให้นักเรียน ฟัง วงกลม และจับคู่ภาพหรือโยงเส้นนั่นเองค่ะ ง่ายมากเลย นักเรียนเห็นรูปประโยคแล้ว และนักเรียนเนี่ยก็สังเกตเห็นว่าในกรอบสี่เหลี่ยมเนี่ยมีคำศัพท์อยู่สองคำให้นักเรียนเลือกนะคะ เช่น ข้อที่หนึ่งบอกว่า Can I use your มีคำว่า camera กับ ruler และประโยคที่สองนะคะ ออกเสียงว่า I forgot mine I forgot mine แปลว่าฉันลืมของฉัน ทีนี้ให้นักเรียนฟังว่าคุณครูอ้นเนี่ยจะออกเสียงคำไหนกันแน่ ระหว่างคำที่หนึ่งหรือคำที่สอง ถ้านักเรียนได้ยินคำไหน ให้นักเรียนวงกลมคำนั้นค่ะ สมมุติว่าข้อที่หนึ่งเนี่ยคุณครูออกเสียงเป็น ruler นักเรียนก็วงกลม ruler จากนั้นนักเรียนอาจจะยังไม่โยงเส้นก็ได้ จะโยงทีหลังก็ได้ หรือถ้านักเรียนทราบ นักเรียนก็สามารถโยงได้ทันทีเลยว่ามันสื่อถึงอะไร นักเรียนพอจะเข้าใจใช่ไหมคะ ถ้าพร้อมแล้ว เรามาฟังกันเลย Number one ข้อที่หนึ่ง Can I use your ruler? Can I use your ruler? I forgot mine. คุณครูอ้นจะอ่านสองรอบนะคะ ต่อมาข้อที่สอง Number two Can I use your stapler? I forgot mine. Can I use your stapler? I forgot mine. ต่อมา number three หรือข้อที่สามค่ะ Can I use your pencil? I forgot mine. Can I use your pencil? I forgot mine. และ number four ข้อที่สี่ค่ะ Can I use your eraser? I forgot mine. Can I use your eraser? I forgot mine. เป็นอย่างไรบ้างคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะคะ ถ้าหากว่านักเรียนเนี่ยฟังไม่ทัน นักเรียนสามารถกดคลิปย้อนหลังดูได้เลยนะคะ ต่อมาเรามาดูด้านล่างบ้าง ข้อ B บอกว่า write คำเดียวเลยคำสั่งนะคะ write แปลว่าเขียน ตรงนี้ให้นักเรียนเขียนประโยคคำถามนะคะ แล้วก็เติม ตรงที่คุณครูอ้นเคยจุดๆๆไว้เนี่ย ตามรูปภาพที่เขากำหนดให้นะคะ อย่างในมือเด็กผู้หญิงถือ ruler ก็คือไม้บรรทัด นักเรียนก็เขียนรูปประโยคเป็น Can I use your ตรงนี้นักเรียนจะเติมได้ ก็ต่อเมื่อนักเรียนสังเกตจากรูปภาพว่าเขายืมอะไร นักเรียนก็เติมคำศัพท์นั้นลงไปตามด้วยเครื่องหมาย question mark จากนั้นประโยคที่สองที่อยู่บรรทัดที่สองเป็นประโยคเดียวเลยค่ะ คือประโยค I forgot mine แปลว่าฉันลืมของฉัน ง่ายมากเลยใช่ไหมคะ เพียงแค่นักเรียนเปลี่ยนคำศัพท์ตรงนี้ตามรูปภาพ นักเรียนก็เสร็จแล้วค่ะ ข้อที่สอง ข้อที่สาม และข้อที่สี่ นักเรียนฝึกทำด้วยตนเองนะคะ ในวันนี้คุณครูอ้นก็ลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ